มีแดดพี่น้อง แดดออกค่ะ โอ้ย สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ กลับมาพบกับเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ อีนางได้เปลี่ยนชื่อช่องเด้อพี่น้องเด้อ จากอาณาสะใภ้นอร์เวย์มาเป็นเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะ สิได้แบบว่าจำกันง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เมียฝรั่งอยู่ตามชนบทของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ตอนสายๆ 10 โมง พี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ พี่น้องเห็นหยังบ่นะ ป๊าด นี่มันหน้าหนาวเด้พี่น้อง แต่แดดออก แดดส่องมาทางบ้านอีนางค่ะ โอ้ย บ่เคยพบ บ่เคยพ้อพี่น้อง แดดส่องมาทางบ้านอีนางช่วงหน้าหนาวค่ะ หน้าหนาวปีนี้หิมะหน่อยอีหลีพี่น้องค่ะ เบิ่งเถาะ บ่มีหิมะเลย นี่เดือนมกราแล้ว เดือนมกรา เดือนหน้าก็กุมภา ก็เบิดหนาวแล้วค่ะพี่น้อง หิมะแทบจะบ่มีเลยค่ะ หิมะน้อยอีหลีปีนี้ค่ะ เนาะค่ะ โอ้ย อีนางตื่นเต้นพี่น้อง มีแดด แดดส่อง เห็นบ่นะ โอ้ย นี่บรรยากาศโรงเรียนสนามเด็กเล่นข้างบ้านอีนางเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านอีนางอยู่ติดโรงเรียนเลยค่ะ อีนางจะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนอกบ้านมื้อนี้เนาะค่ะ เมื่อวานนี่ฝนตก ทั้งฝนทั้งลมตกเบิดมื้อเบิดเว็น ตกกลางคืน เมื่อคืนนี่ลมแฮงๆพี่น้อง แต่ว่ามื้อเช้านี่อีนางตื่นมาตอนประมาณ 8 โมง โอ้ย อากาศทรงฮ้อนๆเว้ย อากาศบ่หนาว ปกติอีนางนอนห่มผ้าสองผืน ผืนผ้านวมเนาะ ผืนใหญ่ๆสองผืน เมื่อคืนนี่ต้องได้ถีบออก เบิ่งเถาะพี่น้อง บ่มีหิมะเลย อันนี้บรรยากาศหลังบ้านอีนางเด้อพี่น้องเด้อ บ้านอีนางฮกบ่ <laughs> อุปกรณ์อีนางปลูกผักเนาะค่ะ เตรียมไว้ปลูกผัก นี่ อีนางจะต้องซื้อดินมาใส่ เพราะว่าดินหลังบ้านอีนางปลูกบ่ได้ ปลูกขึ้นอยู่แต่ว่าบ่ใหญ่พี่น้อง ปลูกขึ้นแต่ว่าบ่ใหญ่ เพราะว่าหญ้า รากหญ้ามันหลาย เบิ่งน้ำบรรยากาศมื้อนี้ค่ะ โอ้ ทานตะวันนี่นาง <laughs> ปลูกเอาไว้ให้นกกินพี่น้องค่ะ เบิ่งเถาะ อากาศเย็นๆค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย มีแสงแดด อากาศดีค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์อากาศดีเนาะค่ะ เบิ่งเถาะ บ่มีหิมะเลยพี่น้อง ปีนี้หิมะน้อยคัก น้อยคักน้อยแน่ บรรยากาศแถวบ้านอีนางงามบ่พี่น้อง หมู่บ้านน้อยๆค่ะ ตามชนบท ออกนอกเมืองมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขับรถออกนอกเมืองมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง เข้ามาอยู่ในซอกในหลืบเขาพี่น้องค่ะ ทางเข้าบ้านอีนางก็น้อยๆ <laughs> อยู่เลาะตามน้ำ ตามน้ำทะเลคลอง ตามทะเลสาบนี่แหละพี่น้อง หน้าฮ้อนก็ออกไปหาปลากิน ขึ้นเรือออกหาปลา ตกปลากินค่ะ เบิ่งบรรยากาศ อันนี้สนามหญ้าบ้านอีนาง อันนั้นหม่องเผาขยะ เผาช่วงหน้าฮ้อนนานๆทีเผาเนาะค่ะเนาะ เผาพวกเศษกระดาษ เศษไอ้พวกใบไม้แห้งพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้นคักแดดออก แต่ออกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ เบิ่งท้องฟ้าก็ครึ้มๆอยู่เด้พี่น้องเบิ่งเด้อ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มๆคือเก่านั่นล่ะค่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่นึกจั่งใดบ่รู้เปิดฮีตเตอร์พี่น้อง บัดบรรยากาศดีเลาเปิดฮีตเตอร์ บรรยากาศหนาวเลาก่อไฟอย่างเดียวฮีตเตอร์บ่เปิด เอ้ย ข้อยก็งงกับผัวข้อยอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตื่นมาเปิดฮีตเตอร์เสย อากาศบ่ค่อยหนาวปานใด อากาศ 2 องศาหนึ่งเด้มื้อนี้นะ เลาเปิดฮีตเตอร์ โอ้ย ก่อนหน้านี้ก็บ่เปิด หนาวสิตายก็บ่เปิด ว่าเปลืองไฟว่าซั่นพี่น้อง ผัวข้อย <laughs> น้ำทะเลขึ้นเด้อเนี่ยตอนนี้ น้ำขึ้นค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายอีกรอบนึงเนาะค่ะ กลับมาพบช่องเมียฝรั่งนอร์เวย์เนาะค่ะ อีนางก็ใช้ชีวิตอยู่ประเทศนอร์เวย์มา นี่ก็ปีเต็มแล้วเนาะค่ะ ปีก็อีกเดือนกว่าเนาะค่ะเนาะ ก็ยังได้เรียนภาษาอยู่ ยังบ่ทันได้จบ อีนางก็คิดว่าอีนางจะได้งานแล้วเนาะค่ะ ก็ยังบ่แน่ใจนะคะ อาจจะเป็นงานอิหยังล่ะ ผู้ช่วยเด็กอนุบาลเนาะค่ะ ผู้ช่วยเด็กน้อยอนุบาล เพราะว่าอีนางได้เสิร์ชงานไป เสิร์ชงานก่อนหน้านี้ประมาณจักอาทิตย์บ่รู้ 2 ถึง 3 อาทิตย์นี่ล่ะ แล้วทางคอมมูเขาตอบกลับมาว่าให้อีนางน่ะส่งประวัติการเฮ็ดงานอยู่นี่ไปเพิ่มเนาะค่ะเนาะ อีนางก็ภาวนาขอให้ได้งาน ถามว่าตื่นเต้นบ่ ย้านบ่ กลัวบ่ ก็ตื่นเต้น ก็กลัวเนาะค่ะ เพราะว่าอีนางเป็นคนที่แบบว่าตื่นเต้นตลอดเวลา เริ่มงานใหม่ คันว่าเป็นอยู่เมืองไทยก็มันบ่เท่าใดพี่น้อง เพราะว่าเมืองไทยก็เว้าภาษาไทยรู้เรื่องกันเนาะ แต่ว่าอยู่นี่เด้ อยู่นี่มันเว้าภาษานอร์เวย์เนาะพี่น้อง แล้วอีนางก็ยังฟังภาษานอร์เวย์ยังบ่ทันรู้เรื่องปานใดอะนะคะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งอีนางก็ว่าดีแล้ว จะได้สอน จะได้เรียนภาษาไปในโตเนาะค่ะเนาะ แต่จนกว่าจะเข้าใจ บ่แม่นเขาสิไล่อีนางออกบ่พี่น้อง <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความอดทนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอ๊ย สำลักน้ำลายเจ้าของ อากาศมื้อนี้ดีคักพี่น้อง ถ้าถือว่าดีเด้ ตอนฤดูหนาวนี่ถือว่ามื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะเนาะ อีนางก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าดอกค่ะ ตื่นมาก็กินกาแฟ กินกาแฟ กินขนม แล้วก็นั่งเบิ่งข่าวนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> อีนางจะพาไปพี่น้องไปเบิ่งสถานที่ปลูกมันฝรั่งอีนาง นี่ตรงนี้อีนางปลูกมันฝรั่ง พอได้กินอยู่ค่ะ แต่ว่าหินมันหลายไหมค่ะ มันฝรั่งออกมาก็บ่ค่อยงามดอก เพราะว่าหินมันหลาย แต่ก็พอได้ปลูกอยู่ นี่ อีนางปลูกปีที่แล้วนี่ ปีนี้ยังบ่แน่ใจว่าสิได้ปลูกบ่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้อง คันว่าอีนางได้เฮ็ดงานก็คือสิบ่ค่อยมีเวลาดอก โอ้ย น้ำหลายค่ะมื้อนี้ เบิ่งค่ะ เนี่ย พี่น้องค่ะ น้ำขึ้นหลายคักมื้อนี้ น้ำไหลลงมาจากเทิงเขาหลังจากที่ฝนตกเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไหลออกมาจากเทิงเขาพู้นนะพี่น้อง เบิ่งเถอะ เขาสูงบ่ น้ำมันก็จะไหลผ่านลงมาตรงนี้ค่ะ น้ำขึ้นสูง แล้วเดี๋ยวตอนแลงๆ น้ำก็ลดค่ะ น้ำลด น้ำลงเนาะค่ะเนาะ หญ้าบ้านอีนางฮกๆ เด้อพี่น้อง <laughs> ท่าเรือบ้านอีนาง เรือของบ้านอีนางเนี่ยค่ะ แต่ว่าบ่แม่นเรือพ่อใหญ่ดอก เป็นเรือของลูกชายลาว เพราะว่าอีนางกับพ่อใหญ่เช่าบ้านลูกชายลาวอยู่เนาะค่ะเนาะ เรือของลูกชายลาว ก็ว่าอีนางกับพ่อใหญ่ก็พากันขับไปเล่นขับอิหยังได้อยู่ค่ะ บรรยากาศท่าเรือ คันว่ามีเรือจอดอยู่หลังบ้านเจ้าของแบบนี้ บ่เสียเงินค่าจอดเนาะค่ะ แต่คันว่าบ้านไหนที่บ่ได้อยู่ติดกับแม่น้ำแบบนี้ บ่ได้อยู่ติดทะเลแบบนี้ บ่มีหม่องจอดเรือก็จะต้องไปจอดตรงจุด ตรงสถานที่ที่เขาเฮ็ดสำหรับเรือจอดเนาะค่ะ อันนั้นก็จะเสียเงิน อีนางก็บ่มั่นใจว่าเสียเป็นรายเดือนหรือรายปีเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้จอดหลังบ้านของเจ้าของบ่เสียเงินเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้ เมื่อวานนี่บ่ออกจากบ้านเลยเลยพี่น้อง ฝนตกลมแฮงเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็ยังพอได้ออกอยู่จักหน่อย <laughs> พี่น้อง งามบ่บรรยากาศบ้านนาง เลิศซะมันแต่นเลย ค่ะ อีนางก็ขอขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปอีนาง แล้วก็เข้ามากดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนทางไทย แล้วก็ทางยุโรปเลยเนาะค่ะเนาะ จั่งใด ยังไงก็ผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาเห็นคลิปอีนางก็อย่าลืมกดติดตามอีนางไว้เด้อค่ะเด้อ อีนางก็เฮ็ดคลิปซุมื้อเนาะค่ะ บ่มีไปนั่นแหน่มานี่แหน่ เล่านั่นให้ฟังแหน่ เล่านี่ให้ฟังแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็ตามสไตล์ของอีนางเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ พาพี่ๆ น้องๆ มาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกบ้าน โอ้ย มีลมจักหน่อย ลมบ่หนาวเด้อพี่น้อง โอ้ย น้ำเลยจะขึ้นมาฮอดพี้ <laughs> พี่น้องค่ะ ย่างอ้อมไปทางนี้ก็ได้ ย่างขึ้น จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวอีนางก็จะขึ้นไปเฮ็ดแนวกินเช้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ